บัดนี้เป็นครั้งที่64ตรงกับวันที่12มกราคม2069เ้าข้าพเจ้าแะทัศภูมิแววคุมขอเปริงวาจาสัตยายพุทธมลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจจะยบูชาแด่องค์พระคมปติเทระเจ้า องหลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชและหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทยายข้าพเจ้านี้ขออนุภาพแห่งคุณศีคุณพระศีรัตนไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงโปรด,ดจงรุนบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไปด้วยเถิด บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคัตฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสสสุนันตุสัขขกขามโมคทางังสเคกาเมจรูเปคิสิิขระตะรตเตชะทัลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจคกาเมตารูปันาคาหาันเนเคหวัตุมหิเขเตภูมาจายันตุเทวาชลทะละิภูมาจายันตุเทวาชลทะาลาวิสเม ยขขักขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาระวาจัจจนังสาธบโหมีสุนันตุธรรมสวนรการโอยามพัทันตาธรรมสวนรการโอยามพัทันตาธรรมสวนรการโอยามพัทันตาบวชสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะเพื่วะโตัะรหะโตสัมมาสุตตสระนโมตัสสะเพื่วะโตัะรหะโตสัมมาสุตตสระนโมตัสสะเพื่วะโตัะรหะโตสัมมาสุตตสระบวชสวดสัจจะกิริยาคาถานาถิเมงสารนังอัญัง พุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจัวเชนะสุติเมหนตุส,สัพพทานาถิเมสารนังอัญยังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจัวเชนะสุติเมหนตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจัวเชนะสติเมหนตุสัพพทาบทสวดมหาเกาณิโกนาโทติอธิกาคาถา มหากริโกนาโถอัฏฐายสภะปานินังปูเรตวาปรมีสภะปตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสจาวเชนะมาโหุตูสภูปัทวามหากริโกนาโถหิตายสภะปานินังปูเรตวาปรมีสภะปตสัมพุทธิมุตตะมังเอเตนะสจาวเชนะมาหนตูสภูปัทวามหากริโกนาโถสุขายสภพปานินัง ปูเรตวาปรามีสภาปตโตสัมพุทธิมุตตะมังเอเตนะสจาวเทนะมาหนตุสภุปปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามมสุตังเอกังสมยางพระขวาสกเกสุวิหรารติกปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหัตาพิขุสังเคนสัสทิงปัญจามาเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัสหิจารโลกตาตาุหิ เทวตาเยปูเยนะสนิปฏิตาหุนตีปะควันตังทัศนายะพิขูสังคัญจักอัตโขจตุนางสทาวาสกายิการนางเทวานางเอตตัโหสีอายังโขระควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาพิขูสังเคณัสติงปัญจมตเตหิพิขูสเตหิสเปหววรหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสนิปฏิตาหุนตีปะควันตังทัศนายะพิขุสังคัญจักยานุณะมยยมปิเยณะระควา เตนุปสัสสังเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควัตโตปเจภควัตโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอต,อตโคตาเทวตาเสย,ยทาปีนามะพระวาปุริโสสมัญจิตังวาพาหังภาษาเรยะภาสาริตังวาพาหังสมินชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควัตโตปุระโตปาตุระหังสุอจโคตาเทวตา พระขวันตังอภิวาเทวตาเอกามตังอัฏฐังสู่เอกามตังทิฐาขูเอกาเทวตาพระผโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิมหาสมายุปวันนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาธรมหาอิมังธรรมสมยังทักิตายวะอปราชิตาสังคันติอจขคออราเทวตาพระผโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิตัตระพิกวโสมาธาหังสูตรจิตังอัตโนอุชุมอุชุกมรมังกังสูตรสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อตโคะอราเทวตาพระพุทโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีฆังอินทขีรังอุจฉะมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาสุจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอตโคะอราเทวตาพระพุทโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกติพุทังสารนังคตาเสนาเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวการยังผลิตปูเรศันติติอตโคอพรตโคะพระเขวภิกูอมันเตศิเยปูเยนะพิกเว Hora, ทัศสุโลกาธาตุสูเทวตาสนิปฏิตาหุนตีตถาคตังทัศนทัศนายะพิขุสังคญจะเยปิเตพิกเวอเหยสูงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกัวันตานังเอตัประมะเยวะเทวตาสนิปฏิตาอเหนสูงเซยะทาปิมยหังเอตัระหิอจิคิสสามิเสยะทาปิมยหังเอตัระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระควันตานังเอตะปาระมะเยวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเสยยะทาปิไมหังเอตรารหิอจิกิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตั้งเทสุตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตั้งสุนาราสาธุการณมณสิกโรธาภาสิสามีติเอวันพันเตติโคเตพิคูรพระวัตโตปจัตโสสุพระวาเอตะทะโวจะกิ สีโลกับมนุษย์กัสาม um ana, ิยะถาภูมาตัสสิตาเยสิตาคีริพพราปะหิตตาสมาหิตาผูถูสีหาวัสลีนาโรมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสตมะนาวิลาพิโยโยปัญจสตเยตตะวาวเนกปิลัวัทเวตตัวมันตยิสสถาสาวเกีสาสเนรเตเทวกายาพิกตาเตวิชานาถพิกโวเตจะอัตปาบะกรุงสุตตะวาพุทธสาสสานังเตสัมปาตุระหุยานังอนุสานัทสานังอเปเตอเปเก สตัมัสคุงสหัสสังอตตาสตริงสตังเอเกสหัสสานางอมนุสานะอมนุสานามัทสุงอเปเกนตัตมัทสคุงทิสาสทิสาสภะพุทธาหุงตังจาสพังอภินยายาวาวะกิตวานัะคุมาตัว mankind, อมตยิสัท้าสาวกีสาสเสนนเตเทวกายาพิกตาเตวิชานาถาพิโวเยวหังกิตายสามิกิริเหนุภพโสสตั okay. justice justice. สต way, wow, หัสสาวยักขาภูมากปิลวัตวา อิทิพตุชุติมันโตวนาวันโตสัจจิโนมัมนาภิกขมุณมิคุณังสมิติงวนังชาสาหัสหาหิมะวตตายักขานานตะวนิโนอิทิพตุชุติมันโตวนาวันโตสัจจิโนมัมนาภิกขมุณมิคุณังสมิติงวนังสาตาคิราติสาหัสสายักขานานตะวนิโนอิทิพตุชุติมันโตวนาวันโตสัจจิโนมัมนาภิกขมุณมิคุณังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสสาหัสสายักขานานตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัมนาภิกขมุณมิคุณังสมิติงวนัง เม่สามิตาปัญจสตายะขารานตาวริโนอิทิมตุชุติมันโตนาะวันโตสัสกิโนธรรมนาพิกมูลพคุณเอาสวิติงวานังกุมพิโรราชาขยโยโวเวปุรสาเนิเวสนัง เพื่อโยนังสตาสหสังยขานังปายุรุปราสติกลุ่มพิโรราชากิโกโสปัคาสมิติงวะนังปุริมันจัดที่สั่งราชาทัตตาร,รโถโภาสาสติคันทพนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพูทธปิตาสาพระโวินธรมนาพระหัพลาอิทิมโตชุติมันโตนัวันโตสสินโนมัธมนาพิกมุมพิคุรอสมิติงวะน,นังถ้ากินันจัดที่สังราชาวิารุณโหตับภาษา,าสติกุมพันธานนังอธิปติมหาราชา,าส,สัสสิโสพูตธปิตาสาพระโวนินธรมนาพระหัพลา อิทิโตุติมันโตวัมันโตสัตสินโนมัรมนาพิกมุมิคุณังสันนิจิงวนังประชิมบรจัติที่สังราชาวิรูปปักขูภาษาสตินาคานังอธิปฏิมหาราชาสัตสิโสพุธปิตสัพพโวินทรมนาผาหัพลาอิทิพตุติมันโตวณัฐมันโตสตสินโนมธทมนาพิกมุมิคุณัสันนิจิงวะนังอุตตะรัญจัติที่สังราชากุเวโรตภาษาสติยะคานังอธิปฏิมหาราชาสัตสิโสพุธปิตสัพพโวินทมนาผาหัพลาอิทิ บุริมาตที่สังทัตตรัตโถทัคธินีนาวิรุณหกโกปชิมีนาวิรุปปขโขกูเบโรอุตระังที่สังจะตารตเตม,มหาราชาสมันตาจัตรโรทิสาทันทะรมนาอัตังสุวนันเอกปิลัตวทเทวเตสังมายาวิโนโทาสาเตสังมายาวิโนโทาสาอากูวจัจณิกาสาทามายากุเกณฑุเวเกณฑุวิภูจักว,วิภูโตสาหะจันทโนกา,กามาเสตโทจักกินุทันทุนีธันทุจัก ปนาโทโอปัมยโยจัตเทวสุตโตจมาตลิจิตาเสโนจักันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจิโขเจวติพโรูสุิยวัชสาเอเตจันเยจราชโนกัทพัสานชุภิโมทมนาภิกมุมิปุนังสมิติงวนังอธากูณภาษานาคาเวสาลสหัตชกาคัมภรลสัตตราอาคูปยาคาสหายติภิยามุนาทตารัฐาจัจอาคูนาคาสัสิโนเอราวันโนมหานาปูสุปัคสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหัรติทิพาธิชาปกีวิสุทธจักรูเวหายาสาเตวนา มัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาอภยันตธานาคาราชานมาสีสุปันนตูเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิวปะวะหยันตานาคาสุปนานาคาสุปนาสารณาัมากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทางอส,สุราสิตาภาโรว,สวัสวสิเต,เตอ,อิทิมตุลวสติโนโการลก,กัญชามหาพุทมาอสุราธนาเวขาสาเวป,ปจิตติสุจิตติจ่ปะหาราธรมุติสหะตัตจะ สตังจักผลิปุตตานาังสัพเพเวโรจามานากาสนัหิตวาพระลิงเสนางราหูพุทธราหูพัทธมุปาขมุงสมะโยธานิพัทันเตวิคุณนางสมิตติงวะนางอาปูจเทวาปัทวีจักเตโชวายยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมโจุจจะสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคเทวาจัสิโน อาคูเทวายัสสิโนตตทัศเสตเถตากายาสาเพยนนาทต่าวริโนอิทิพตุติมันตโนตโนาวันโนตโสติโนมัทม,มนาพิกมุงพิกครูนางสิมิติงวะนังเวนทูจัตเทวาสาหะริจะสามาตทุเวยมา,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 ามาจะทัศสูปนิสาเทวาจะทัศมาคูปรคิตาสุริยะสูปนิสาเทวา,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 าสุริยะมาคูปรคิตานัาตตานิปปรักิตาวาอาคูมัทวาลาหากาวสุนังวาสาวโวเสธโถสกูปะคาปุรินทะโตทัศเสตเถตากายาสเพยนนาทต่าวริโน อิทิมโตชุติมันโตนะนตนนมันโตสสินโนธรรมนาพิกมุมมิคณาสม,มิติงวะนังอาฐากูสหภูเทวาชลามกขิศิขาริวะอริศกาเจโรชา,จ,มา,มา,า,รา,าจากอุมาปุภานิพพานิสโนวรุณาสหธรรมจากอจุตาจากอเนชากา สุเรยาดุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเตีทัศธากายาสเพียรานัตะอุนิโนอิทิพโตชุติมันโตนัมันโตสัจสิโนมัทมนาพิกมุนคุณังสิมิงไว้นังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาที่จะถาปะทุสิกาอาคูอาคูนัมมูปูศิกาอธาคูหารโยเทวาโยอธาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสโน พระเศียรทธากายาสเพนนันตตาวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนัวมันโตสัสิโนมันธรรมนาพิกมุมิคนาสมิติงวะนัง สุการกรุมหาอรุณาอาคูเวคณนสาสหะโอทาตะคยาหาปามุขขาอาคูเทววิจขนาสทามัตตาหารัชามิสกายัสสินโนธนยังอาคารปุนโนโยธิสาอภิวสติทัศเสตเตสทากายยาสเพนนันตาวริโนอิทิมโตชุติมันโตนะวันตุสสสินโนธรรมนาภิกขมุงคุณนสมิตริงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจัสสินโนสัมพิตกาลามัเสถาชุติมานาจจอาสวานิมานารติโนอาคูอัฐาคูประนิมิตาทัศเสตเถสทากายาสเพนนัตตาวริโน อีกทิมตัวชุดติดมันตัวตวันตัวสรินมันธรรมนาพิกระมุมคุณน้องสมิติงวันั่ง สัทเทตเทวะนิกายาสเพียรนัตตาวิโนนามันวเยนะอคันจุงเยจันเยสัทิสาสหะปวุทธชาติมักขีลังโอคตินะมนาสวังถ้าเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอธิตาติตังสุพมมาประมัตโตจักปุตตาอิทธิมตโตสหะสันางกุมารโอติสโตะสพโสปาคาสมิติงวะนางสหะสพรหมะโลกานางมหาพมมาพิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยทิสสิโสทัสสศรษฐาอิสราอาคูเป็นจากปัจเจกาวะสาวัตติโน เตสันจักมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตยจักสเพพิกันเตยสินเทเตเวสพรมเกมารสินาพิกามีปัญสากการหัสาม,มันที่ยังเอถะคันหัทถาพัตถาราเคนะพันธามัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมัวมมงมจิธาโรจินัง อิติตัทามหาสิโนโกนการหาสินัางอภิสยิปานินาตละมหาหัตจะสรังคตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกโมเมโคธนายันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังคุทวอสยังวสีตันจัตสพังอภินายาโอขิตวานะจักุมาแตตัวมันตยิสทธาสาวเกเรสาเส,าสานระเตมาราสินาพิกตาเตวิชาาถาพิคโวเตจัอัตฝามะกรุงสุตวาพุทธศาสาสานังวิตราแกหิปะกมูเนสังลุมปีอินชยุงสพิสพเพวิชตะสังขามาพระยาตีตาสัสสิโนโน มทันติสหภูเตหิสสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปรกรณนมโมเมพุทธเทชาาตชะสารตะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรมมาจอินทาจัตจ,จตุโลกาคัมภีรคากาสมุททาภูตุงคังคาจะสุพรมชัยยประสิทธิวันตุเตชัยยชัยยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาที ชัยยะชัยยะขคุณละตุละนิสัยนิสัยไรเสนะเมราชพุณนารชีชัยยะชัยยะคัมภีรักโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจัพุตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขะมุสิงคีสุธาทานะมุขะมุขชาทานะมุขชาชัยชัยยะชัยยะอรุณะมุขะสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินา ขกุลคันทกชัยยะชัยยะขจพคณนตุรงสุการะผู้ชงสีหาพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธณีตะเรสชาสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะรักเสสุระผุชะเตชาชัยยะชัยยะโรเมเณทคนา ชยยะชยยะราชาธิราชศาสชัยชยยะชยยะปทวิงสัพพังชยยะชยยะรหันตาปเจกับพุทธสาวังชยยะชยยะมเหสุโรฮโรหฮรินเทวาชยยะชยยะพรหมาสุรคโขชยยะชยยะนาโครุนหโกรุปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจักขิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฐาระมหาเทวาสิทธิ ตาัาษาอาทยโยอ,อิสิโนโนสาวากาสภา,าชัยยะรามวันตุเตชัยยะธมูจัสังโคจัตทัสปารลจัชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสถีวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธศัสร,ริมตัวยังมร,รัสสจจปปิผิดชัยโยปิพุทธศาสริมตัวยังมรัสสจะปปิมตัวปราชโยอุโคิยมโพธิม,ทมเทปมูทิตาชายตัยยะตถาทัส พรหมคณามเหสีโนชายโยปีพุ้ทศสริมัตโตยังมรัสสจจปปปิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาอินทคณามเหสีโนชายโยปีพุ้ทศสริมัตโตยังมรัสสจจปปปิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาเทวคณามเหสีโนชายโยปีพุ้ทศสริมัตโตยังมรัสสจจปปปิมตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาสุปันนกคณามเหสีโนชายโยปีพุ้ทศสริมัตโตยังมรัสสจจปปปิมตโตปราชโย อุโคสิยมโพธิมันเถรปมุทิตาชยตาทานนะครขณาไมเฮสีโนชายโยปิพุทธศาสัตติมัตโตยังมารัสสัจพปปิมโตโราชโยอุโคสิยมโพธิมันเถรอุโคสิยมอุโคสิยมโพธิมันเถรปมุทิตาชยตาทาสัพพรมะขณาไมเฮสีโนชายันโตโพธิยามมเรศกยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิตชยสูรชยะมังคะเลอปราชิตปัลลังเกศีีพปะวิปุกคะเลอภิเสกเพสะพุทธานังอคัปขปโตปโมทติสุนักขตังสุมางคลังสุปะภาตังสุหุติตังสุขโนสุหุตสุมุหุตโตจะสุยิทฐางพรหมจริสุปปัทขินังกายกรรมังวาจากมังปัทขินังปัทขินังนโมกรมังปณิทิเตปัทขินาปัทขินานิกตวานะละพันตัดเถปัทขิน เตอัตลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศา,สาสเสนอโรคาสุขิตาโหถาสาหสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทเว,วอสตมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาหนตุสุขิตาโหนตุสพัพพทาพระขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุนโมรถายุตากาเลประวัตส,สันตุวัสังวสาวราหกา โรคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจัดสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวามสุตังเอกังสมยังพัควาสาวัตยังวิหรติเชตาวเนอนากปินทิกัสอารามตตระขูพัควาพิขูอามันติสิพิฆาโวติ พระทันเตติเตพิกูพระวัตตัวปัจโสสุงพระวาเอตถะทโวจ่อุปาทาวาภิกเวยถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานังที่ตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตั้งตถาเข้าตัวอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรโนติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวาพิกวิยตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังที่ตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราทุกขาติตังสถาน thì, ตัอ taught, ว tribe, อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิพัสติอุตานีกโรติตสเพสังคาราทุกขาติอุปาทาวาพิกวยตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังที่ตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธธรรมานตาติ <successes winning upward interrupted> ตั้งตถาคตัวอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรโณติสเพธมานตาติอิทมะวจะภะคะวาอัตมะนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติบวุฒสวดพระเทกะรัตคาถาอติตังนานวาขเมยยะนปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่ง <ind> ที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีตัมไปหีนันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่สิ่งทีเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตถาตถาอิปัสติอสังหิรังอสังุปังตังวิทามนุพัรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันคอนแคนเขาควรพ่อพูดอาการเช่นนั้นไว้อัชเชวะกิจมาตปังโกชัญยมรนังสุเว ความเพียรเป็นกิจจะต้องทําในวันนี้เขาจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮิโนสังครันเตนนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีซึ่งมีเสนซ,ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงองโหรต,ตะมะตันทิตังตังเวพเตัวตเถกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจข้าันทั้งวันและกลางคืนว่าเป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงระจีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคะปัจจเวกขณะสพเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวางชีวิตตังชีวิตเป็นของม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสั่งมยามริตตพังอันเราจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอนิยะตังความตายเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณวันคันปัสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสือสติจากนอนทัพปะทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขรังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัฐทางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวตัตสังคาราวสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตตวานิรุชันตีขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันติจะสัตวทั้งหลายทั้งปวงกลังตายอยู่มมริงสุจามริสเสเรที่ตายแล้วและที่กำลังจะตายตะเทวหังมริสสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถิเมเอตัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจียังกินจีกุศลังกามังสพเพหิพะเตหิกตังคุณยังนูอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงฐานเนอธิกตาทีคายุกาสัทถาหุนตุสุกิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจนตุสเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพอาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจนตุสเพปิสาสเพยาขาสเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพอา อาจารยุปัช,ชาญาสุกิตาหุนตูทุกขาะมุลจันตูสเพเักขัตตาสุกิตาหุนตูทุกขาภมุลจันตูสพเพเทวาสุกิตาหุนตูทุกขาะมุลจันตูสพเพสามาตินางสมิชชันตูโวบวชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธตัวอคันติมายะอิติภควานโมพุทธตัวอคันติมายะอิติภควานโมพุทธตัวอคันติมายะอิติภควา บทสวดปฏิทานะคาถายาธิวตาสันติวิหาระวสินีถูเปะเขเรปุทิคขเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะปวันตุปูชิตาโสทิงกรุนเตทวิหาระมันทะเลเทราจาัมฉาตาวกาจาพิคโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสปานะภูตาสุกิตาวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจักอันทะสัมภวาอันทะสัมภวา สังเสรธชาตาอัถวัวปาติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุขสสะกรุณตูสังขยังทาตูจีรังสตงังธรรมโมธรรมธทราจปุขราสังโฆโหตุสมคโควะอัธายะจหิตายะจะอัมเหรคตูสัทธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยามะธรรมมอริยประเวทิเตปสัรน,นาหนตุสเพปิปานิโนพุทธศาเสน สัมมาทานังประเวชฉันโตกาเลเทโวว,สว,วสัสตุพุทธิภาวายาสตานังสมิธทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเณมรราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปิตาจนิพยะทุกขปตาจะนนิพย บสทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาตินิทุกขาพยปัตตาตินิพยาโสขปัตตาตินิโสกาหุนตุสเพปีปานิโนเอตตาวตาจามีหิสัมพตังสุญญาสัมพตังกุญญาสัมพทังสเพเทวานุโมทันตุสภสัพติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทายะศีลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาหนตุข้าันตุเทวตาคาตา บุสวดสุมคลคาถาโนตูสพังสุมาลังรักขันตูสภะเทวตาสพะพุทธานุภาเวนะสุธีโนตูนิรันตรังหตูสพังสุมาลังรักขันตูสภะเทวตาสพะธรรมานุภาเวนะสุธีโนตูนิรันตรังหนตูสพังสุมาลังรักขันตูสพะเทวตาสพะสังคานุภาเวนะสุธีโนตูนิรันตรัง สัพเพพุทธาภระปัตาตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขมพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขมพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะ ราขัมมีสัพพโสสัพเพภุธาพระลัปตตาปัจจการันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะราขัมมีสัพพโสสัพเพภุธาพระลัปตตาปัจจการันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะราขัมมีสัพพโสสัพเพภุธาพระลัปตตาปัจจการันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะราขัมมีสัพพโสสัพเพภุธาพระลัปตตาปัจจการันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะราขัมมีสัพพโสสัพเพภุธาพระลัปตตาปัจจการันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะราขัมมีสัพพโสสัพเพภุธาพระลัปตตาปัจจการ อรหันตานันจเตเชน,นะระคำสมิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งพระกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัทยายพระทุมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าอุทิศถวาาเป็นพระรุชก,กุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสุวรรคาลายัยและทหารกล้าผู้เสียชีวิตณชายแดนไทยกัมพูชาขออนิสงส์แห่งบุญกนนุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคาดปลอดภัยจากทุกจากโศกจากโรคจากภัยจากอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อาสจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออยากให้มีอค้าพระเจ้าขอให้พระเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นในพระธรรมของสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเท้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมรุเด็ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด